ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการนำเสนอการใช้งาน Excel นะคะ 2013 นะคะ ในวันนี้นะคะ เราก็จะมานำเสนอการเลือกเซลล์หรือช่วงเซลล์ในรูปแบบต่างๆนะคะ แบบแรกนะคะ คือการเลือกแค่เซลล์เดียวค่ะ โดยการทำง่ายๆเลยนะคะ โดยการที่เราคลิกไปที่เซลล์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ แบบที่2นะคะ จะเป็นการเลือกแบบช่วงของเซลล์ค่ะ ให้เรานะคะคลิกที่เซลล์ช่วงแรกแล้วเราก็ เลือกไปถึงเซลล์สุดท้ายที่เราต้องการได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ให้เราเลือกเซลล์แรกที่เราต้องการ แล้วเราก็กด Shift ค้างไว้ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกเซลล์สุดท้ายที่เราต้องการได้เลยค่ะ แบบต่อไปนะคะ เป็นการเลือกช่วงกว้างของเซลล์ค่ะ ให้เรานะคะคลิกที่เซลล์แรกที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็ลากไปถึงเซลล์สุดท้ายที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือง่ายๆนะคะ ให้เราคลิกเซลล์แรกที่เราต้องการแล้วกด Shift ค้างไว้เหมือนกันค่ะ และเลือกเซลล์สุดท้ายที่เราต้องการแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการ เลือกแบบช่วงขนาดใหญ่ของเซลล์โดยไม่ต้องเลื่อนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คือให้เรานะคะคลิกเซลล์แรกที่เราต้องการ จากนั้น เราก็คลิกตรงกล่องชื่อข้างบนนี้ค่ะ แล้วเราก็กรอกนะคะ ชื่อของแท็บที่เราต้องการที่ จะให้เป็นช่องสุดท้ายนะคะ ค่ะ สมมติว่าเป็นช่อง B6 นะคะ จากนั้นให้เรานะคะกด Shift ค้างไว้แล้วกด Enter ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะได้ปรากฏหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะคะ แบบต่อไปนะคะ เป็นการเลือกเซลล์ทั้งหมดบนแผนงาน ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะคลิกตรงรูปสามเหลี่ยมตรงหัวมุมตรงนี้นะคะ คลิกเลยค่ะ เราก็จะ ได้แบบนี้นะคะ เป็นการเลือกเซลล์ทั้งหมดบนแผนงาน ต่อไปนะคะ เป็นการเลือกเซลล์หรือช่วงเซลล์ที่ไม่ติดกัน โดย การทำง่ายๆเลยค่ะ ให้เรานะคะเลือกเซลล์แรก จากนั้นนะคะ เซลล์ต่อไปที่เราจะเลือก ให้เรานะคะกดตัว Control ค้างไว้ค่ะ แล้วกด ตรงช่องที่เราต้องการเลือกแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ หรือง่ายๆเลยนะคะ ให้เราเนี่ยกด ตัว Shift และตัว F8 นะคะ เมื่อเรากด Shift และ F8 แล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบการนำเสนอ การ เลือกเซลล์หรือช่วงเซลล์ในรูปแบบต่างๆไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ